รีวิว Epson EH-TW เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ Pro UHD สี่ เค HDR นะครับผม นะฮะดู feel บรรยากาศข้างห้องนะครับ เหมือนโรงภาพยนตร์มากๆเลยนะครับผม ดูภาพสวยๆ ใสๆ ชัดๆ ของเจ้า Epson EH-TW เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ Pro UHD สี่ เค HDR นะครับ ดูนะครับภาพชัดใสมากๆนะครับผม ด้วยค่าความสว่าง สองพันสี่ร้อย ลูเมนนะครับผม คอนทราสต์ สองแสนต่อหนึ่ง ให้มิติภาพสีสันที่สวยงามนะครับผม ดูครับความชัดลึกของภาพนะครับ มิติภาพ ภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับข้างห้อง กับห้องนอนนะครับ เราสามารถทำห้องนอนเล็กๆนะครับ เป็นโรงหนังส่วนตัวดูหนังจอใหญ่ๆกันในครอบครัวได้เลยนะครับผม ดูภาพชัดใสนะครับผม ของ Epson EH-TW เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับผมตัวเครื่องนะครับ Epson เครื่องนี้นะครับผม นี่ นะฮะ เป็น สาม แอล ซี ดี นะครับ EH-TW เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ Pro UHD สี่ เค HDR สาม ดี นะครับผม ชื่อนี้เชื่อถือได้นะครับกับ Epson นะครับ ดูตัวเครื่องนะครับผม นี่นะครับ แขวนไว้อย่างนี้เลยนะครับ อืม
คิงโอแวคส่งแม่มาเพื่อสังเวยอสูร แต่แม่รอดมาได้ แม่ต่อสู้มาตลอดเหมือนกับลูกและแม่ยังอยู่ที่นี่
นี่ครับบรรยากาศห้องนอนนะครับผม
ท่านอยู่ที่นี่มายี่สิบปีเหรอ
ทำห้องนอนเล็กๆนะครับ
ใช่
ให้เป็นโรงหนังใหญ่ๆส่วนตัวดูกันในครอบครัวกันได้เลยนะครับ
มา นั่ง ลูกยกโทษให้แม่ด้วยนะ ยกโทษให้แม่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ดูมิติภาพนะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้
ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะแม่
นะครับสนใจติดต่อมาที่ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับผม
ไม่ใช่เพราะแม่มีลูก
หรือ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดลูก
ทักมาที่ข้อความ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลย
แม่เป็นคนตัดสินใจแม่ต้องจากมา
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพื่อชีวิต